พูดคุยกันนะคะกับคุณสุชัยสุดภาค Executive Vice President ฝ่ายตราสารทุนบลจ. MFC ค่ะ คุณสุชัยสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณสุชัยคะในประเด็นเรื่องของภาษีของคุณทรัมป์เอ่ยที่จะนำไปสู่เรื่องของสงครามทางการค้าเอ่ยจริงๆแล้วเราในส่วนของที่เรียกเป็นรายย่อยแน่นอนว่าเรามีความสับสน เรามีความแบบตื่นตระหนก เรามีความแพนิคแต่ว่าในมุมมองของสถาบัน เราประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ เอาแค่เหตุการณ์ของคุณทรัมป์ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหประเมินยากมากจริงๆ เราประเมินยังไงคะ
พูดตรงๆอย่าว่าแต่รายย่อยเลยนะครับ คือผมไม่รู้สถาบันอื่นเป็นยังไง แต่ผมเองที่เป็นสถาบันเนี่ย
<laughs>
มันก็ตื่นตระหนกเหมือนกัน เพราะว่า ความเข้าใจความคาดการณ์เราไม่ได้คาดการณ์ว่าตัวเลขจะเป็นตัวเลขที่ใหญ่ขนาดนี้แต่มันออกมาใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ตลาดเกิด panic เอ้ยเราก็ panic เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ทางเราทำเนี่ย เราไม่ใช่ short term ขนาดนั้น ฉะนั้นสิ่งที่ทางผมเองดูก็คือว่า
ค่ะ
ตัวไหนที่มีผลกระทบเกี่ยวข้องกับทางเขา แล้วถ้ามันมีการปรับตัวลง สิ่งที่เราทำก็ดูว่าไอ้ราคาที่ลงเนี่ย มันสมเหตุสมผลไหม
อืม
ถ้ามันสมเหตุสมผล ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นจุดขายนะครับ สมเหตุสมผลก็คือว่าราคาลงมาตรงกับข่าวร้ายที่ออก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่ามัน over value เราก็ไม่จำเป็นต้องขายตาม แต่ถ้ามันยังมี room ที่ลงได้อีก เราอาจจะมีการปรับพอร์ตลดน้ำหนักบ้างบางส่วน แต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้ มีผลประโยชน์ด้วยซ้ำก็คือว่าในมุมมองของเชิง tactical ก็คือเรารู้ว่าการเล่นหุ้นมันมีการ move จาก sector หนึ่งไป sector หนึ่ง สมมุติเราบอกว่าข้างนอกไม่ดีข้างในดี เราก็ move จากข้างนอกมาข้างใน ฉะนั้นไอ้หุ้นที่เราคาดว่าข้างในไม่เกี่ยวกับข้างนอก
อืม
แล้วมันลงตามไอ้ตรงนั้นเราก็เข้าไปซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
คือเราก็ตกใจแต่ว่าเราก็ต้องตั้งสติ เราค่อยๆปรับพอร์ตเพื่อขาถัดไปนะครับว่าถ้ามันลงจนเสร็จแล้วมันกลับขึ้นเนี่ยอะไรจะได้ประโยชน์กับขาขึ้น เพราะว่าไอ้สิ่งที่เกิดมันเกิดกระทันหัน ผมว่าไม่มีใครเขาทำ ทันหรอกครับ
ค่ะเกิดกระทันหันไม่ว่าคุณสุชัยคือเกิดแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ใช่วันต่อวันด้วยนะเปลี่ยนแปลงแบบ4ชั่วโมงทีหนึ่ง6ชั่วโมงทีหนึ่งแบบนี้เวลาที่เราปรับกลยุทธ์จริงๆมันจะต้องแบบโหต้องเร็วขนาดนั้นไหมหรือว่าต้องมีระยะเวลายังไงในการประเมินผลกระทบคะ
คือจะเรียกว่า โชคดีก็ได้ เราเห็นเรียกทรัมป์หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เขาเรียกทรัมป์หนึ่ง
ค่ะ
เราเห็นทรัมป์หนึ่งเรารู้ว่าเขาเป็นยังไง
อ่า
ฉะนั้นพอสิ่งที่เขามาเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่ เรียกว่าเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เร็วและบ่อยเขา ไม่ได้ยึดติดกับคำพูด ไม่ได้ยึดติดกับคำพูดตัวเองขอโทษนะครับบางทีใช้ศัพท์แล้วอาจจะไปเหมือนกระทบกระทั่งเขาคือเขาไม่ได้ยึดติดกับอะไรขนาดนั้น
ค่ะ <chuckles> อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดเราก็คงต้องประเมินฉะนั้น สิ่งที่เกิดณวันที่2เมษายนเนี่ยเราก็ฟังจาก strategist หลายๆที่
ค่ะ
เขาก็บอกว่าตัวเลขเป็นตัวเลขที่ใหญ่ เกินกว่าทุกคนคาด
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราคิดก็คือว่าถ้าอย่างนั้นตัวเลขคือ worst case
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็มีโอกาสถ้าเราไปต่อรองเราอาจจะได้ตัวเลขที่ดีขึ้น คงไม่ใช่ worst case ที่แย่ไปกว่านี้ ยกเว้นจีนที่จีนมีการตอบโต้ก็เลยโดนตัวเลขอะไรอย่างนั้นไปแต่ว่าที่เหลือเขาไม่ค่อยได้ตอบโต้เขานิ่งๆฉะนั้นเราในประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าไอ้36หรือ37เนี่ย มันคือตัวเลขที่เป็น worst case แล้วเราก็ประเมินอย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้นว่าถ้าอะไรที่มันเข้า
อืม
worst case แล้วมัน ลงมามากเกินไปอ่ะเราจะอยู่นิ่งๆหรือถ้าเกิดเราคิดว่า เลขถัดไปมันควรจะปรับตัวขึ้นเราก็จะซื้อเพิ่มทำนองนั้นครับ
ค่ะแต่อย่างที่คุณสุชัยบอกว่าบางทีตัวเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆ เรามีการประเมินในเรื่องของผลกระทบไหมคะเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่คิดว่ามันจะถึง100ด้วยนะพอมันทะลุ100เสร็จมันไป125มีมุมมองมากกว่านั้นอีกว่าถ้าเกิดว่าไม่หยุดในการตอบโต้กันแบบนี้ตัวเลขมันจะขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยความเสียหายมันจะมีมากขึ้นไหม
คือ คือ ตัวเลขที่สูงขนาดก่อน 125 เนี่ยผมว่าการค้ามันไม่เกิดแล้วครับฉะนั้นตัวเลขที่สูงขึ้นไปอีกผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลในเชิงการค้ามันมีผลในเชิง sentiment ที่ว่าเขาเล่นกันรุนแรงไม่เลิกแต่ในเชิงการค้าเราดูแล้ว
อ่า ค่ะ
จริงๆ80กว่าอะไรตรงนั้นผมว่าก็การค้าก็ไม่เกิดแล้วครับฉะนั้นมันน่าจะจบตรงนั้นแล้วที่เหลือมันเป็น sentiment ของตลาดซึ่ง เราจะตีความถ้าเราคิดว่าเราถือแล้วรอได้ เพราะว่าตลาดในที่สุดมันจะโซฟปัญหาตรงนี้ เราก็น่าจะต้องเป็นฝ่ายเข้าไปซื้อแต่ถ้าเราคิดว่ามันยาวไปเรารอไม่ได้เพราะระหว่างทางสมมุติที่คุยกันเมื่อกี้
อืม ค่ะ
ทรัมป์มีความคิดอะไรแปลกๆได้ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าถ้ามันเสี่ยงเกินเราก็อยู่เฉยๆรอสักพักหนึ่งดีกว่าแต่ว่าไอ้ตัวเลขที่สูงก็จะสูงไปอีกจากนี้ไปผมคิดว่า
<chuckles> อืม
มันเป็น headline แต่มันไม่มีผลในเชิงเศรษฐกิจแล้วครับเพราะว่ามันหยุดเทรดไปแล้วครับ
อืม ค่ะประโยคนึงที่คุณสุชัยพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือถ้าข้างนอกมันเสี่ยงมากก็กลับมาข้างใน กลับมาโฟกัสที่ข้างในแปลว่าเราคิดว่าความเสี่ยงจากข้างในมันน้อยกว่าแล้วก็กลับมาโฟกัสที่เรื่องที่เกี่ยวข้องหรือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคภายในประเทศแทนนะคะ
ใช่ครับก็คือเมื่อกี้ผมพูดและทางคุณก็พูดเหมือนกันคือมันเสี่ยงน้อยกว่าผมก็จะย้ำว่าข้างในเองเราก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่เสี่ยงน้อยกว่า
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราน่าจะเดาๆกันได้ว่าเศรษฐกิจของเราตอนนี้ตัวเลขมันก็ต่ำ
อืม
แล้วพอโดนผลกระทบเรื่องคุณทรัมป์ Economist ปรับลด GDP ลงมาอีกแล้ว
อืม
ฉะนั้นมันก็เสี่ยงเหมือนกันแต่มันเสี่ยงต่ำกว่าเพราะมันมีปัจจัยกระตุ้นจากภายในมาช่วยให้มัน เปรียบเทียบแล้วอะยังดีกว่าอยู่ฉะนั้นมันก็จะเป็นการ
ค่ะ
move เงินไปอยู่ทางภายในน่าจะเหมาะสมกว่าเพราะว่า เราพูดถึงในกองทุนสถาบันในส่วนตัวผมที่เป็นกองทุนหุ้น
อืม
ฉะนั้นอะผมก็คงต้องพยายามหาหุ้นที่มัน แย่น้อยที่สุดหรือดีมากที่สุด
อ่า
ในกรณีนี้ก็คือไอ้ที่มันแย่น้อยที่สุดเนี่ยเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็รอให้ระยะยาวมันปรับตัว
ค่ะ อืมอันนี้สำคัญนะคะคุณผู้ชมอยากให้ฟังมุมมองแล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ของคุณสุชัยด้วยเพราะว่าคุณสุชัยเนี่ยบริหารในส่วนของตราสารทุนแล้วก็บริหารเงินของเรานี่แหละที่เราไปซื้อกองทุนนะคะ เวลาที่เราเห็นผลกระทบเนี้ยค่ะคุณสุชัยตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่าเอา sector ที่มันได้รับผลกระทบนะจากการส่งออกไปยังสหรัฐอิเล็กทรอนิกส์โดนยางพาราโดนส่งออกอาหารโดนแต่พอตลาดหุ้นมันลงทั้งตลาดปุ๊บมันลงหมดเลย ลงในทุก sector เลย sector ที่คุณสุชัยประเมินแล้วว่ามันน่าจะได้รับผลกระทบน้อยแต่มันลงมาด้วยแล้วเนี่ยแหละเป็นจังหวะมันควรจะเป็น sector ไหนคะ
ถ้าเป็นภาพใหญ่ sector ใหญ่เราก็มองในเรื่องของ domestic consumption ก็คือการบริโภคภายในประเทศนี่แหละ
ค่ะ
และอีก sector หนึ่งที่เรามองก็คือว่าเราโดยผมพูดถึง analyst หรือ strategist คนอื่นก็มองก็พูดถึงกลุ่มโรงพยาบาลด้วยเหมือนกันเพราะว่าโรงพยาบาลก็ domestic ถึงแม้
อืม
เขาจะมีส่วนที่เป็น
รายได้จากต่างประเทศ
คนไข้จากข้างนอกเหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าไปดูแล้วตัวเลขมันไม่ได้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนน้อย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ safe เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งโรงพยาบาลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับผลกระทบ เรื่องที่เกี่ยวกับประกันสังคมซึ่งปัจจุบันเหมือนกับแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีแล้วฉะนั้นผลประกอบการของเขาน่าจะใกล้จุดต่ำสุดแล้ว รอว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ประกอบกับ ธีมของการลงทุนที่ทุกคนกลัว ทุกคน recommend ให้วิ่งเข้าหา defensive ไอ้ตัวโรงพยาบาลก็เป็นธุรกิจที่เรียกว่า defensive เหมือนกันฉะนั้นถ้าถามทางผมสิ่งที่น่าสนใจก็คือ การบริโภคภายในประเทศบวกธีมโรงพยาบาล
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่คงจะต้องพูดถึงด้วยก็คือว่ากลุ่ม telecom นะครับแต่ว่า telecom นะถ้าจะถามในส่วนตัวผมจะติดก็ติดอยู่นิดเดียว คือ telecom ราคาปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะจาก
อืม
สิ่งที่เขามีการควบรวมนู่นนี่อะไรยังไงก็ตาม
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจแต่ราคามันอยู่ในระดับที่ว่ามันไม่ได้ย่อลงเลย ฉะนั้นความสนใจก็เรียกว่าอาจจะน้อยลงในเชิงของ pricing ที่ยังไม่ปรับตัวมาให้เราซื้อแม้กระทั่งเกิดทรัมป์เทรดเขาก็ยังไม่ยอมลงมาให้เราซื้อ
อืม
นะครับ
กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ลงมาในจังหวะที่เขาควรจะลง
พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้หุ้นเขาดีเขาเลยไม่ลงครับ
<laughs> ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็พลาดโอกาสไปเพราะเราก็จ้องที่จะซื้อเหมือนกันถ้าเขาลง
อืมอืม ค่ะก็จะเป็น3 sector หลักๆที่คิดว่าน่าจะลงมา
ครับ
พอสมควรในจังหวะนี้และถ้าเกิดมันสมเหตุสมผลด้วยก็น่าจะซื้อกลับใช่ไหมคะ
จริงๆทางเราเองตอนที่มันลงมาในวันที่2เราซื้อเขาไปแล้วครับ
ซื้อเข้าไปแล้วคือตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
ใช่ครับ
แปลว่าอันนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เพราะว่าตอนที่มันลงมาตอนต้นสัปดาห์นี่คือ 50 จุดนะ ทุกคนนะอยู่ในภาวะกลัว
ครับ
แล้วก็คิดว่าการลงทุนในหุ้นน่ะเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูง หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง แต่คุณสุชัยบอกว่าไม่ในฐานะที่เราเป็นสถาบันนะ เราซื้อเพิ่มในวันนั้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน sector ที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้
ครับ ใช่ครับคือถ้าจะอ้างคือเราไม่ได้ระยะสั้นขนาดนั้นเราเป็นระยะยาวแต่ว่าการที่เรามีการเทรดในช่วงสั้นก็คือไอ้ช่วงสั้นที่มันเกิด panic มันเกิดโอกาสให้เราเข้าไปเทรดอะเราจึงเข้าไปเทรด
ค่ะ
ผมคงพูดเป็นประมาณนี้ไม่งงคำพูดผมนะครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาที่มันลงอะแล้วเราก็คิดว่าเออมันเกี่ยวข้องกับข้างนอกน้อยถึงแม้ทรัมป์เทรดทำให้เศรษฐกิจแย่
อ่า ค่ะ
แต่เศรษฐกิจภายในเราเองอะได้รับการกระตุ้นจากภาครัฐฉะนั้นอย่างที่คุยกันเมื่อตะกี้ว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าฉะนั้นมันเสี่ยงน้อยกว่าเราคิดว่าเออมันก็เป็นจังหวะที่เราเข้าไปลงทุนได้เป็นจังหวะที่เราได้ซื้อของที่ถูกลงถ้าไม่เกิดเรื่องนี้เราก็จะต้องซื้อของที่แพงขึ้นหรือเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ซื้อด้วยซ้ำฉะนั้นพอคิดในมุมนี้ทางเราเองก็เลยคิดว่าเออเราเข้าไปซื้อดีกว่า
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ฟังแบบนี้ทำให้เราได้เห็นบางทีเราได้เห็นโอกาส ในบางช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาวิกฤตนะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณสุชัยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงที่อยากจะบริหารจัดการพอร์ตในช่วงนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะหยุดยาวด้วยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเรารู้สึกว่าโหพอคุณทรัมป์ 2.0 มาเนี่ยเราคาดการณ์หรือว่าเราคิดว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นอกเหนือจากการบริหารจัดการเราได้เนี่ยเราควรบริหารจัดการพอร์ตยังไงดีคะ
ผมพูด
<laughs>
ถึงตัวผมก่อน
ได้เลยค่ะ
ตัวผมเนื่องจากเป็นนักลงทุนสถาบัน
ค่ะ
สิ่งที่ผมทำก็คือลงทุนยาวในระดับพอสมควร หรือเรียกว่าอาจจะลงทุนยาวก็ได้ ฉะนั้นโอกาสที่เกิดแบบ
ระดับ 1 ปี ระดับ1ปีขึ้นไป
จริงๆมันเหมือนกับไปเรื่อยๆอะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเป็น
ค่ะ
mutual fund อะมันก็คือบริหารไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเป็นกองทุนที่เป็น private fund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่โดยปกติแล้วมีสัญญาว่าจ้าง อย่างน้อยๆ3ปีอะไรประมาณนี้ฉะนั้นlong term ของเราก็คืออยู่ในช่วง3ปีเราต้องทำให้ได้ดีถ้าทำไม่ดีเขาก็ ทิ้งเรา
ค่ะ
ฉะนั้นมันไม่ใช่ short term
อืมอืม
ฉะนั้นพอ long term ในลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสมันมีเราก็มองหาโอกาสเพราะเราคิดว่าเออ มันคงไม่ได้อยู่ไปหลายๆปี คือวิธีคิดก็คือว่าสมมุตินะครับผมคิดให้มันตัวเลขย่อสั้นๆสมมุติมันคือ3ปี
ค่ะ
เราจะต้องบริหารยังไงให้3ปีอะเราได้ผลตอบแทนที่ดีเขาจะได้จ้างเราต่อ
<laughs> ซึ่ง 3ปีนี้ต้องบวกต้อง plus ความเสี่ยงที่คุณทรัมป์ดำรงตำแหน่งไปด้วยไหมคะ
ฉะนั้นการวางแผนเนี่ย มันก็ต้อง ใช่ครับ
อืม
ฉะนั้น สมมุติวันนี้ที่คุณทรัมป์ลงแล้วมันมีระยะเวลา3ปีหมายความว่าผมก็คงไม่ได้มองว่า3ปีคงจะไม่มีโอกาสที่หุ้นขึ้นเลย ผมก็มองโอกาสเป็นการลงทุน
อืม
ผมพูดถึงตัวผมละผมย้อนกลับไปถ้าเป็นนักลงทุนรายย่อย
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ยาวขนาดนั้น เอาเป็นไม่ยาวก่อนนะครับ ถ้ายาวเนี่ย apply แบบผมว่าโอเค แล้วผมว่านักลงทุนรายใหญ่หลายๆคนที่เขาถือหุ้นได้นานเขาทำอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
กลับมาที่รายย่อยที่อาจจะถือได้สั้นกว่า ก็ต้องถามตัวเองอะครับว่าคุณถือได้สั้นเนี่ยสั้นแค่ไหน หรือว่าถึงแม้คุณเป็นระยะสั้น แต่คุณถือได้ยาว ยาวแค่ไหน ถ้าสมมุติพูดเล่นๆว่าคุณถือได้ยาวแค่เดือนเดียว
อืม
ช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะสม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณถือได้ยาว 3 เดือน 6 เดือน มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่เหมาะสม
อืม
โอเค กลับไปเรื่องของ trading strategy ที่ผมขอเสริมตรงนี้นิดนึง
ค่ะได้เลยค่ะ
เอาสูตรที่ผมใช้ ผมบอกสูตรที่ผมใช้ที่ผม คิดเป็นคำพูดของผมขึ้นมาก็คือว่า อะไรถึงก่อนทำก่อน หมายความว่าถ้าสมมุติผมมอง Index จะลงมาอยู่ที่ 1,000 จุด
อืม
แล้ว Index ลงมาอยู่ที่ 1,000 จุด หมายความว่า หุ้นส่วนใหญ่น่าจะลงตาม ฉะนั้นหุ้นตัวไหนที่ผมอยากซื้อผมก็ควรจะเข้าไปซื้อ เพราะ Index มันต่ำแล้วมีโอกาสที่จะ
อืม
rebound อันนี้พูดถึง short term ละ
ค่ะ
อะไรถึงก่อนทำก่อน หมายความว่าถ้าสมมติหุ้น A ที่เราอยากซื้อ มันลงมาทั้งที่ Index ยังไม่ถึง 1,000 จุด เราก็อาจจะต้องซื้อหุ้น A ที่เราอยากซื้อก่อน เพราะมันลงมาแล้ว
อืม
ฉะนั้นกลับมาถ้าเกิดเป็นนักลงทุนรายย่อยหรือที่ไม่ถือยาวมากนักเป็นสั้น ก็อาจจะมีวิธีดีว่าเราควรซื้อเมื่อไหร่ เราควรขายเมื่อไหร่ ก็คือไอ้ target ที่เราคิดในใจนั่นแหละ ถ้าคุณมี
ค่ะ
target ในใจว่าคุณอยากซื้อตัวนี้ซื้อเมื่อไหร่ แล้วถ้ามันลงมาถึงก็ซื้อ แต่ถ้ามันยังลงมาไม่ถึง แต่ว่า index มันลง แล้วเราประเมินแล้วว่าไอ้1,000 จุดเนี่ยต่ำสุดแล้วมีโอกาส rebound ถ้ารอก็อาจจะไม่ได้ซื้อ ก็อาจจะเข้าไปซื้อ ถึงแม้ราคายังไม่ถึง ก็คือผมถึงว่าอะไรถึงก่อนทำก่อน ผมก็เลยคิดว่าผมก็ใช้สูตรนี้ในการบอกตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ฮะ เพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ ค่ะ ซึ่งจริงๆถ้าใช้ตามสูตรของคุณสุชัยเนี่ยจริงๆสามารถบริหารจัดการได้ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะอิงกับเรื่องของอะไรถึงก่อนทำก่อน
ครับ
เออเห็นภาพที่ชัดเจนอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะกับภาพของการลงทุนในภาวะตลาดแบบนี้คุณสุชัยอันนี้อะไรถึงก่อนทำก่อนนี่คือช่วงที่เรากำลังประเมินอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเรามีช่วงที่เป็นวันหยุดยาวเข้ามาด้วยเรายังคงใช้สูตรนี้ได้เหมือนเดิมไหมคะ เพราะว่าเราต้องข้าม
สำหรับผมใช้ได้
ความผันผวนไปนะ
ใช่ครับสำหรับผมใช้ได้เพราะอย่างที่บอก duration ผมยาวพอสมควร
อืม
เหมือนกันนะครับ ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าหลายคนก็มักจะพูดเรื่องวันหยุดยาวงั้นขายหุ้นออกไปถือเงินสดแล้วพอหลังหยุดยาวเข้ามาเล่น ไม่เป็นไรถ้าทำในลักษณะนั้นผมโอเคเพราะว่ามันเกิดความสบายใจคือเรารู้ตัว
ค่ะ อืม
แต่ถ้าผมเป็นรายย่อยผมคงไม่สบายใจเพราะว่าผมอาจจะต้องกลับมาแล้วสงกรานต์เกิดอะไรขึ้นเขาคุยกันรู้เรื่องแล้วจบได้ด้วยดีผมต้องมาซื้อของที่แพง
<chuckles> เราจะไม่ได้จุดที่ดีที่สุดก็ได้
ใช่ ฉะนั้น
อืม
เรามีคำพูดกันทางตลาดหลักทรัพย์เองก็มีพูดไอ้ dollar cost averaging
ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอเคเราไม่อาจจะต้อง dollar cost averaging คือซื้อทุกเดือนอาจจะไม่ต้อง ก็คือว่าสมมุติเราอยากซื้อหุ้นเนี่ยแล้วเราคิดว่าตอนนี้ต่ำสุด แต่ว่าสงกรานต์วันหยุดยาวเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราอาจจะซื้อบางส่วน 10% 20% 30% 50% เพราะว่าถ้ามันขึ้นเรามี 50%ไม่ใช่เราไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าสงกรานต์มันหยุดเกิดอะไรขึ้นมันลงเราก็เอา
ค่ะ
50%ที่เหลือไปซื้อเฉลี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรร้อยศูนย์ร้อยอะครับ
อืม นี่อันนี้เป็นในมุมคุณสุชัยถามเผื่อนิดนึงว่าอันเนี้ยเราคุยกันในแง่ของตราสารทุนก็คือหุ้นแต่ด้วยสถานการณ์ความผันผวนที่มันยากจะคาดเดาเหลือเกินเนี่ย
ครับ
ในตราสารทุนหรือว่าหุ้นเนี่ยเราควรให้น้ำหนักสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีหรือว่าสถานการณ์แบบนี้นะเราอาจจะต้องโยกไปตราสารหนี้เพิ่มขึ้นเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงบ้าง
คือ ผมก็ได้ยินหลายๆคนพูดประมาณนี้แต่ตราสารหนี้ คุณมาลองที่คุณทำก่อน
อืม
คุณทำทำแล้วคุณทำบอกว่าเขาอยากจะทำให้ยิวลงแต่เราเห็นยิวขึ้น
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้บอกว่ายิวจะลงมันกลับเป็นยิวขึ้นด้วยกันสมมุติเราบอกว่ามีความเสี่ยงเราหนีจากหุ้นไปตราสารหนี้เราเจอยิวขึ้นเราก็ loss เหมือนกัน
อืม
อ่า ฉะนั้นภาพมันก็จะเป็นลักษณะนั้น
<chuckles> ค่ะ
หมายความว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าถามผมผมว่าเราควรแบ่งผมไม่มีตัวเลขให้แต่ผมใช้ตัวเลขอันนี้แล้วกันที่เขาชอบใช้ก็คือ60-40
ค่ะ
ก็คือโดย support standard ที่เขามักจะพูดกันคือ60-40 6หนี้60หุ้น40หมายความว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยงเรายกแค่2 asset พอละกัน
อืมอืม
เป็นตราสารหนี้กับหุ้นเรามองว่าหุ้นตอนนี้มีความเสี่ยง
ค่ะ
มากกว่าตราสารหนี้เราอาจจะมีหุ้นให้น้อยลงแต่ไม่ใช่หายไปเพราะว่าไอ้ความเสี่ยงมันอาจจะหายไปได้ยิ่งในภาวะที่คุณทรัมป์เป็นอย่างเงี้ยเขาหยุดปุ๊บมันขึ้นเลย ถ้าเรากลัวเราออกจาก40เป็น35ถ้ามันขึ้นเราผิดเรายังมีอีก35ให้ขึ้นไปอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
อันนี้คือมองมุมที่เรามักจะพูดกันอย่างนี้
ค่ะ
เอาอีกมุมหนึ่งมุมที่เป็นตัวผมทำละกัน ก็คือว่าอย่างที่ผมบอกเรามองว่าหุ้นมีความเสี่ยงกว่าหนี้ในตอนนี้ แต่ว่าหุ้นมันลงผมก็เลยคิดว่าแทนที่ผมจะมี40ผมอาจจะมี45ก็ได้เพราะเห็นว่ามันลงสุดแล้วมันอาจจะขึ้น
อืม
ฉะนั้นอย่างที่บอกมันก็กลับไปที่ว่า คนที่เล่นนะครับว่ามองความเสี่ยงตรงนี้เป็นจุดเข้าหรือมองความเสี่ยงเป็นตรงนี้เป็นจุดหนีครับ
ค่ะ งั้นคำถามสุดท้ายคุณสุชัย
อ่า
ด้วยพื้นฐานต่างๆ ประเมินกันแล้วจาก fundamental ต่างๆ ของหุ้นไทย ความน่าสนใจของการรับแรงกระแทกตรงนี้เนี่ย ณ ระดับไหนถึงเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดในมุมของสถาบัน และถ้าจะแยกย่อยมาในมุมของรายย่อย จุดไหนเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด
คืออย่างที่บอกตอนที่เราคุยกันเรามองกันว่าไอ้ที่ใกล้ๆพันเนี่ย เราสนใจแล้วถึงได้บอกว่าวันที่2เกิดขึ้นน่ะเราก็ไปซื้อ
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเขาเพราะว่าอันนี้คือ assumption ที่เรามองว่าไอ้ตัวเลขที่เขาประกาศคือ worst case แต่ถ้าเขา เพิ่มของเราไปอีกตรงนั้นก็คือต้องยอมรับว่าเราผิดแล้วเราจะแก้ไขพอร์ตยังไง เราคงต้องตีความเป็นช็อตๆเพราะเราไม่สามารถเดาเขาได้จนตลอดรอดฝั่งอะนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกแล้วเวลาเราเข้าไปซื้อเหมือนกันผมก็ไม่ได้ซื้อจากที่มีอยู่เป็นร้อยผมก็ซื้อแล้วก็แบ่งเงินเผื่อไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
ทุกอย่างเราต้องพยายามทำเผื่อไว้เสมอ
flexible เนาะเราต้องอาจจะต้องมีการยืดหยุ่นสักนิดนึงสำหรับยุคทรัมป์ 2.0 นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องคอยคิดเสมอว่าเรามีโอกาสผิดตลอดเราจะได้มีอะไรไว้แก้ไขก็คือมีเงินเอาไว้คอยทำอะไร
อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะต้องยอมรับสถานการณ์ก่อน เราจะได้ปรับกลยุทธ์ได้ทันกับสถานการณ์นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ คุณสุชัยวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ใช่
กับ1มุมมองกับภาวะการลงทุนในช่วงนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้ฟังจริงๆแล้วสัปดาห์นี้เราเปิดทำการ 4 วันนะคะ เราเริ่มมาตั้งแต่วันอังคาร แต่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ หรือว่ามุมมอง หรือว่ามุมคิด ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งสถาบันในประเทศด้วยนะคะ เราจะได้เห็นว่าในมุมแต่ละมุมเนี่ยที่เขามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีความเหมือน มันมีความต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เป็นมุมมองของสถาบัน ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะไปบริหารจัดการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณสุชัยบอกว่าถ้างั้นก็ปรับ ถ้าข้างนอกมันเสี่ยงมากนักนะ ปรับมาอยู่ในประเทศเพิ่มขึ้นสิ มาโฟกัสกับหุ้นกับกลุ่มกับ sector ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคภายในประเทศสิ ไปดูโรงพยาบาลไหม ไปดู ICT บ้างหรือเปล่าว่ามัน แข็งแกร่งกว่าตลาดบ้างไหม แต่ว่าบางทีการที่มันลงมา มันอาจจะลงไม่ได้มากพอ มันก็อาจจะไม่ได้จังหวะในการซื้อของเราก็ได้อย่างกลุ่มของ telecom ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่ลงมาแบบเกินเหตุอะไม่สมเหตุสมผลก็อาจจะเป็นจังหวะ เพราะว่าคุณสุชัยมองว่าด้วยพื้นฐานด้วยศักยภาพด้วย fundamental ของหุ้นไทยณระดับ 1,100 จริงๆก็น่าจะได้มีการจัดไปบ้างแล้วสำหรับตราสารสำหรับหุ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดชั่งน้ำหนักกันแล้วใครที่ รู้สึกว่ามันเสี่ยงมากหรือรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ มันยากในการที่จะตัดสินใจก็เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างแค่2สินทรัพย์ก็คือตราสารทุนกับตราสารหนี้ก็อาจจะแบ่งเป็น 60-40 ก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งมุมแล้วกัน เวลานี้ใครที่กำลังสับสน คุณสุชัยบอกว่าไม่ใช่แค่รายย่อยนะบางทีสถาบันก็สับสนเหมือนกันกับนโยบายของคุณทรัมป์นะคะ ก็ไปอีกหนึ่งมุมมองแล้วกันนะคะ เราจะได้ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนไปแล้วก็ไปทำแผนสำหรับการลงทุนของเราด้วยนะคะ